สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากคราวที่เราไปเนี่ยที่ผมเปิดตู้ของฮินะกับคาโอริไป มันเจ็บแสบมากๆเลยนะครับผมก็คือแม่งฮินะก็หลุด rate คาโอริไม่ใช่คาโอริสิอิโอริ อิโอริยังหลุด rate ด้วย หลุด rate ทั้งสองตัวละคร มันคืออะไรก็ไม่รู้ ผมไม่สามารถหาคำไหนมาอธิบายเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ หลุด rate ชิบหายไปป่วง โอกาสออกหลุด rate ไม่ก็น้อยชิบหาย หน้าตู้ไม่ยังออกเยอะกว่าไม่ยังไม่ออกเลยนะครับผม คือแบบ ชีวิตฉัน ทำไมมันต้องเจอเรื่องราวเลวร้ายขนาดนี้นะครับผม ผมก็ไปฟาร์มเพชรมาเพิ่มได้มา 3,900 เพชรนะครับผม ซึ่ง แล้วแต่ดวงว่าใครจะออกให้ผม อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ มันแล้วแต่ดวงจริงๆนะเนี่ย อ้าวแต่ส่วนตัวผมอยากได้ฮีนะนะครับผมเอามาเคลียร์ด่าน อ่ะ มาฮีนะ ขอร้องนะ ออกให้หน่อยนะ ได้ไหม ขอร้อง
No, God!
เชี่ย อารูน่าอารูน่าจังอารูน่าจังแกล้งผมอีกแล้วเหรอ โอ้โห อารูน่า โอ้โหแล้วแม่งฟ้าล้วน
ミレニアム学園。
อารูน่าครับ
ご主人様と一緒に。
มึงฟ้าล้วน
小さいからって舐めないで。
ถามจริง
ゲヘナ学園、
โอ้โห
ミレニアム学園。
รอยยิ้มของเธอแม่งทำให้ฉันเจ็บปวดทุกทีที่เห็นเลยโอ้โห
試練が怖い。怪我をされた方はいらっしゃいます。
แม่งเอ้ย
ごきげんよう。
อะไรเนี่ย
ゲヘナ学園、
นี่เกลือมากๆอ่ะ
給食。
นี่คือโคตรเกลือเลยนะท่านผู้ชม
白衣の天使があなたを訪ねてきましたよ。
ผมเปิดแล้วแม่งเกลือชิบหายเลยอะเนี่ย ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าเกลือแล้วอะแม่งอะไรวะเนี่ย โห แม่งเป็นสองตู้ที่โคตรนรกเลยนะผมบอกให้ เอ้า ฮีนาไม่ออก เอ้าอีโอริอีโอริออกให้ผมหน่อยได้ไหม ถ้าฮีนาไม่ออกอีโอริต้องออกนะเว้ย
No! God, please, no! No! No!
โอ้อารุณาจัง อารุณาจัง รอยยิ้มแม่งฟ้า ฟ้า โอ้โห
ご主人様と一緒に。
อารุณาจังทำร้ายผมจริงๆเล
ミレニアム学園。どんな中の物語で。
ย
ミレニアム学園。
เล่นเกมนี้ทีไรกูเกลือทุกท
ミレニアム学園。ゲヘナ学園。
ีตัวละครดีๆก็มีกับเขาก็ไม่ได
給食。あえて
้
名シーン。
คนอื่นเขามีแบบมีกันเต็มบ้านเต็มเมืองส่วนผมแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
説明や解説が必要。それで、今から何をすればいいの？
โอ้โห เฮ้ย เอาฮีนะรอบสุดท้ายแล้วนะฮีนะ ผมไม่มีเพชรเปิดแล้วนะเว้ย เนี่ย หมดแล้วนะเว้ยเข้าใจไหมหมดแล้ว หมดแล้วจริงๆศูนย์แล้วเนี่ย
No!
โอเค ฟาก ฟาก โอ้โห อะไรวะ
浦和花子です。
100 โลแม่ง
本の中の物語の
หลุดเลท2ที เชี่ยอะไรเนี่ย
自警団任務の延長ですね。自警団任務の延長ですね。
นี่เป็นรอบที่เกลือที่สุดแล้วนะเนี่ยตั้งแต่ที่ผมเล่นบัวใครมาอันนี้คือเกลือสุดละ
ご主人様と一緒に。試練が怖い時、
ผมไม่มีผมแบบไม่
ミレニアム学園。
มีอะไรจะพูดแล้วอะ
小さいからってなめないで。
แล้วก็คิดว่าไม่มีรอบไหนที่เกลือกว่านี้แล้วอะ
本の中の物語の最高のご奉仕をお約束し、ご主人様へのご挨拶といたします。
<sighs> รอบของมาชิโร่กับอาซึสะก็ไม่ได้ไม่เกลือขนาดนี้นะแต่อันเนี้ยคือเกลือสุดแล้วเว้ย โอ้โหแม่งทำร้ายกันจริงๆว่ะเกมแม่ง ทำร้ายกันแบบแหละเจ็บปวดมากเลยตอนเนี้ย โอ้โห โอ้ผมทรมานมากเลยนะตอนเนี้ยแม่งเปิดกาชาแล้วไม่เคยได้เลย
いらっしゃいませ。先生。
ทำ5 ดาวแม่งเลยไหมโมโหแล้วไอ้เหี้ยโมโหเศษที่ตัวเองมีอะ3,900เนี่ยแม่ง อยากจะกดยัดทีเดียวให้หมดไปก็แบบยั้งมือไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งก็หลุดเลทให้กูอีก โอเคนะครับผมท่านผู้ชมสงสัยผมคงไม่ได้ทั้ง2ตัวละครแหละ limit เนี่ย งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ